Fail นะบางที fail แต่ว่าพอเราเห็นหน้านักเตะนักเตะเขาเดินเข้ามาหาเรานักเตะมันก็เต็มที่อ่ะถ้าเกิดแฟนบอล fail ไปแล้วเนี่ยนักบอลแมตช์ต่อไปเนี่ยเขาจะรู้สึกผิดไงพี่มาเชียร์นี่ละ ก็สู้ต่อเขาให้กำลังใจกันตลอด พี่จะเหมือนตัวแทนของ แฟนบอลต่างจังหวัดกันแล้วกันเพราะว่าเข้าถึงฟุตบอลยากสมัยก่อนนะ ก็คือเราก็ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆก็แหละครับดูทีวี นะครับพอเราโตขึ้นเราก็มีโอกาสที่ได้มาในสนามฟุตบอล ก็มาในช่วงของคัดฟุตบอลโลกเหมือนกันฮะเตะที่สนามศุภชลาศัยนะครับน่าจะเจอกับออสเตรเลียมั้งคือเอาจริงๆเลยคนต่างจังหวัดพอเข้ามาเจอสนามฟุตบอลใหญ่ๆมันจะรู้สึกตื่นเต้น ซึ่งตอนนั้นสนามศุภก็คือใหญ่ก็โอเคแล้วนะแล้วแฟนบอลแบบเยอะหลังจากนั้นมา พอได้ลิ้มรสของการเข้ามาเชียร์ในสนามฟุตบอลนะฮะ หลังจากนั้นนี่ไม่พลาดเลยครับ ไปทุกที่ <laughs> ครับ ตอนนั้นแรงบันดาลใจหลักๆคือไปให้กำลังใจนักเตะซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยอย่างที่เห็นผลงานก็ไม่ได้หรูหรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วซึ่งเจอทีมอย่างคัดบอลโลกอย่างเอเชียนคัพบ้านเราเตะนี่ ก็จะแพ้เยอะ เราก็ต้องไปส่งกำลังใจให้กับนักฟุตบอลแมตช์แรกเลยนะที่ไปก็เป็น นั่งรถตู้ไปสิงคโปร์นี่แหละครับ มีการแชทชวนกันนะสมัยก่อนสนุกนะ ชวนกันหูมาแต่ละคนมากรุงเทพต่างจังหวัดอีสาน มารวมกันที่หาดใหญ่ก่อนแล้วก็ ไปรถตู้เลยตอนนั้นเป็นแมตช์แรกของซูซูกิครับที่จัดที่สิงคโปร์เขาเปิดสนามอ่ะเปิดสนามสปอร์ตฮับอ่ะครั้งแรกรถตู้ประมาณ10 กว่าตู้นะเดินทาง ไปที่สิงคโปร์ใช้เวลา32ชั่วโมง <laughs> โคตรนานเลย นั่นแหละครับครั้งแรกเลยแล้วก็สนุกหลังจากนั้นมาก็เรื่อยๆเลย จุดเปลี่ยนจริงๆเลยก็คือ แมตช์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2018 ไปเตะกับอิรักนะครับแต่ว่าไปเยือนที่ประเทศอิหร่าน ทีเนี้ย แมตช์มันสำคัญไงถ้าเราไม่ไปอะครับมันก็ไม่มีคนไปไง แล้วทีเนี้ยผมก็รวบรวมกันครับก็จะมีเพื่อนอีกสองท่านแล้วก็ มีน้าหลิมด้วยนะฮะช่วงอิหร่านช่วงนั้นไม่ใช่ธรรมดานะครับผมบอกให้ฮะมีเรื่องของการเมืองอยู่ มันเข้าลำบากมากครับ แต่สุดท้ายเราก็ไปได้สำเร็จนะครับจากจุดนั้นนะครับเป็นการจุดเริ่มแรกๆเลยที่ว่ารวมตัวของคนที่ต้องการเดินทางที่มันไกลที่สุดนะครับหลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่า เราก็ทำได้ทีนี้ก็เลยทำมาโดยตลอดแฟนบอลเขาจะรู้ว่าถ้าเกิดจะไปดูฟุตบอลต่างประเทศอะเขาก็จะมาหาผม หลักๆเลยเขาจะมาถามเรื่องตั๋วฟุตบอล นะฮะ คือหลักๆอ่ะ แพ้ <laughs> เวลาไปเยือนนะ อันนี้เราพูดระดับเอเชียก่อนนะ แต่ระดับเอเชียเนี่ยโอ้โหแพ้เยอะอะเวลาไปอ่ะ fail นะ บางที fail แต่ว่าพอเราเห็นหน้านักเตะอะนักเตะเขาเดินเข้ามาหาเรา นักเตะเรารู้สึกแบบนักเตะมันก็เต็มที่อ่ะเราก็ถ้าเรา fail เนี่ยนักเตะจะ fail ไปด้วยทันทีเลย เราก็ต้องบอกเฮ้ย ไม่ต้องเสียใจนะฮะพี่มาเชียร์นี่ละก็สู้ต่อเขาให้กำลังใจกันตลอด ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดแฟนบอล fail ไปแล้วเนี่ยนักบอลแมตต์ต่อไปเนี่ยเขาจะรู้สึกผิดไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในสนามหรือว่าอะไรเนี่ยพวกพี่จะเฉยๆ fail บ้างนิดหน่อยแต่ว่าต้องหาให้เร็วที่สุด แล้วให้นักเตะมองให้เรายิ้มเงี้ยครับ ก็พอแล้ว มีใจให้กับทีมชาติไทยอ่ะไม่ว่าจะเป็น ในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ย ก็คือเยี่ยมยอดที่สุดแล้ว การไปต่างประเทศเนี่ยคือการไปเมื่อเราพร้อม ไปเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องรีบ ไปต่างประเทศไม่ได้ ดูในบ้าน มาให้เต็มที่นะครับ ทุกท่านนะครับทั่วสารทิศเลย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้นะฮะ เราร่วมกันมาเชียร์สุดใจไทยแลนด์ไปพร้อมกันครับวันที่ 16 นี้ครับ เชียร์สุดใจไทยแลนด์เฮ้
<laughs>